ต่อไปนะคะหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะ จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้นะคะอ่าผลไม้ในภาษาพม่าออกเสียงว่าอตีอตีนะคะ ส่วนคำว่าเมียแปลว่าต่างๆเนาะอ่าถ้าแปลโดยรวมก็จะแปลว่าอะไรคะ ผลไม้ต่างๆนั่นเองอ่ามาดูคำศัพท์ผลไม้กันค่ะ คำแรกผลไม้อตีอตี กระท้อน ติตูดี ติตูดี กล้วย เงบยอดี เงบยอดี แก้วมังกร นกาเมาตี นกาเมาตี ขนุน เบเนตี เบเนตี เงาะ จะเมาดี จะเมาดี ชมพู่ นิงดี นิงดี ตะขบ นเยตี นเยตี แตงโม พเยดี พเยดี แตงไทย ตะควะมุยดี ตะควะมุยดี ทุเรียน ดุยิงดี ดุยิงดี น้อยหน่า โตซาดี โตซาตี ฝรั่ง มะละกาดี มะละกาดี พุทรา ซีดี ซีดี มะกอก ตาลวินดี ตาลวินดี มะขาม มันจีดี มันจีดี ต่อกันที่หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะ มะพร้าว องดี องดี มะเฟือง เจดี เจดี มะไฟ กะนะโซดี กะนะโซดี มะยม ซีพิวดี ซีพิวดี มะม่วง ตะเยตี ตะเยตี มะละกอ ติงบอดี ติงบอดี มังคุด มิงโกตี มิงโกตี ระกำ เยงานดี เยงานดี ลองกลอง ลาวเกาดี ลาวเกาดี ละมุด ตะจาดี ตะจาดี ลิ้นจี่ ไลซีดี ไลซีดี ส้ม เลมอดี เลมอดี ส้มโอ จเวกอดี จเวกอดี สับปะรด นานาตี นานาตี สาลี่ ติตอดี ติตอดี องุ่น สปิดี สปิดี ข้าวโพด ပြောင်းဖူး ပြောင်းဖူး แอปเปิ้ล ပန်းသီး ပန်းသီး มะขามเทศ တရုတ်မန်ကျည်းသီး တရုတ်မန်ကျည်းသီး။